อ่าตามสัญญานะครับ วันนี้เราก็จะมา รีวิวเจ้า <coughs> อาร์ จี สามห้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับ ที่ผมคิดว่า น่าจะคุ้มกว่า ตัว เอส เอฟ สองพัน นะครับ เจ้าเจ้า Data Fox เฮงซวยมากเมื่อวานรีวิวไปพังนะครับ นี่นะครับ ในกล่องก็เล็กๆกระทัดรัดจุ๋มจิ๋มมี wiper ตัวหนึ่งมีหน้าปกนะครับ ตัวเครื่องแกะออกมาแล้วนะครับ อยู่นี่ นะครับ สวยกระทัดรัดมากดูดีมากนะครับ เขาบอกว่าตัวสีใสนี่มันจะเห็นกาวแปะกาวข้างหลังนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร ผมว่าดูดีดูดีทีเดียวนะครับ ขนาดกระทัดรัดเดี๋ยวเปรียบเทียบขนาด ไซส์กับเจ้า Miyoo Mini นะครับ แชมป์เก่านะครับ ก็ต่างกันเยอะนะครับ เนื่องจากว่า Miyoo Mini เนี่ย จอขาดตลาด ซี พี ยู ขาดตลาดนะครับ เขาก็เลยผลิตเครื่องออกมาไม่ได้นะครับ พอผลิตเครื่องออกมาไม่ได้ปุ๊บเขาก็เลยอัปเกรดตัวใหม่ตัวเนี้ย เดี๋ยวนี้เขาจะมีเรียกว่า Miyoo Mini Plus <coughs> นะครับ Plus หมายความว่าจอใหญ่ขึ้น เป็นจอ สามจุดห้า นิ้วนั่นเองนะครับ ก็จะหน้าตาคล้ายๆกับตัวนี้ แต่ว่าจะไม่สูงเท่านี้นะครับ <coughs> จะเตี้ยกว่าหน่อย <coughs> ก็ยัง compact กว่า อาร์ จี สามห้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ แต่ว่า ซี พี ยู มันเป็น ซี พี ยู ชุดเดิมตัวนี้ จริงอยู่นะครับ ซี พี ยู ชุดเดิมตัวนี้วิ่ง อ่า พี เอส หนึ่ง ได้นะครับ รัน พี เอส หนึ่ง ได้ แต่ Miyoo Mini ยังดีกว่า ถ้าถ้าคุณจะเล่น ซี พี ยู แค่สอง core เนี่ย คุณซื้อตัวเล็กดีกว่า ซึ่งไม่น่าจะหาง่ายแล้ว เป็นคลาสสิกไปแล้วนะครับ จะเป็นตัวแรกที่ราคาแพงขึ้นนะครับ นี่ผมได้มาตอนนั้นราคาต่ำมาก ไม่ถึงร้อยเหรียญ ก็แสดงว่าไม่เกิน สองพัน นะครับ ร้อยเหรียญออสเตรเลีย โอเค มาโฟกัสกันที่เจ้าตัวนี้กันนะครับ ตัวนี้ก็คือ มันมี quad core ด้วยนะครับ อ่า ซี พี ยู รันอยู่ที่ หนึ่งจุดหก ด้วย ไม่ใช่ หนึ่งจุดสอง นะครับ เพราะฉะนั้น มันก็ย่อมที่จะเล่นเกม พี เอส หนึ่ง ได้ดีกว่านะครับ แถม Dreamcast ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ Dreamcast ไม่มีนะ อ่ากำลังจะหาลองไอ อ่า Naomi มานะครับ ปุ่มเปิมเขาว่าปุ่มข้างหลังกดย่งกดยากอะไร ผมว่ามันก็กดยากทั้งนั้นแหละครับ ดูทรงมาแล้วนะครับ แต่ว่าการที่ไม่มีอนาล็อกนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูรุ่นเก่า รุ่น อาร์ จี ห้าสามห้า อ่า ตัวลายไม้นี่นะครับ ใหญ่มากเทอะทะจอ สามจุดห้า เหมือนกัน ขอบ bezel เนี่ยกว้าง กว้างมากนะครับ ดูเปรียบเทียบขนาด นะครับ เหมือนตัวนี้เป็น Miyoo Mini ไปเลยนะครับ Miyoo Mini ไปแล้วจริงๆว่าไปแล้วมันก็เล็กไปนะครับ เพราะมันจับไม่เหมาะมือตัวนี้นะครับ หายไปนะครับ ซึ่งไม่มีความจำเป็นเลยนะครับ โอเค สรุปนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวลองเปิดเครื่องดูเลย ชาร์จแบตเต็ม ติดยังวะ อย่าบอกนะแบตไม่มีอีก ชาร์จแล้วเนี่ย โอเค ติดแล้วครับ แล้วก็บูตเร็วมากนะครับ เมนูเรียบง่ายมาก มีคน support <coughs> Onion โอ เอส Garlic โอ เอส แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่เลวเลยทีเดียว ทุกเกมเล่นติดหมดนะครับ ผมลองแล้วสุ่มๆ แต่ว่ายังไม่เจอเกมที่เล่นไม่ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับเลือกเกม นะครับ แล้วก็เลือกระบบนะครับ มี พี เอส วัน มี Vertical นะครับ แต่ Vertical ยังไม่รู้ว่ากดปุ่มยิงยังไงของมันวะ นะครับ อ่า ซี พี เอส Neo Geo อ่า เอฟ บี เอ Final Ball Alpha นะครับ MAME จี บี เอ Game Boy Advance เอ็น อี เอส Super เอ็น อี เอส Mega Drive Game Boy Color Game Boy พี ซี Engine จี จี Game Gear ดับเบิลยู เอส ซี นะครับ Wonder Swan นะครับ เดี๋ยวทดลองตัวยากๆหน่อยดีไหม อ่า เอา พี เอส วัน เลย พี เอส วัน จริงๆนี่ อ่า Tekken สาม นะครับ ติดแน่นอน ราคาสนนราคาก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบเก้า เหรียญ กาตีสัก เก้าสิบ ได้ส่วนลงส่วนลดหน่อย แปดสิบห้า เหรียญ ก็ เกือบ สองพัน นะครับ เกือบ สองพัน เพราะมันไม่ถึง ร้อยเหรียญ ลดไป สองพันสามร้อย ลดไป สี่ร้อย ประมาณ พันเก้า กว่าๆ นะครับ โอเค ไม่มีกระตุกครับ กดเมนูง่ายๆนะครับ exit ได้ save ได้ นะครับ exit โอเค นะครับ กลับเข้าช้าหน่อย ขอให้ B เข้ามาเล่นเกม ซี พี เอส นะครับ เช่น Marvel วี เอส Capcom อ่ะ สมมุติ Marvel วี เอส Capcom อ่า พวก Nintendo Nintendo ผมไม่ test นะ ผมดูมาตัวที่แรงๆ นะครับ ติดแน่นอนนะครับ แล้วก็โอเคเลยนะ แถมต่อทีวีได้ด้วยนะครับ รุ่นนี้ยังไม่มีต่อทีวีเลยเนี่ย นะครับ ซึ่งก็ไม่ค่อยจำเป็นที่จะต้องต่อแล้วครับ แล้วจอผมมีความรู้สึกว่าจอสวยกว่า เห็นไหมดู bezel ตัวนี้ bezel มันบางมากนะครับ อ่า ถ้าเป็นตัวสีเทาจะไม่สวยแบบนี้ เพราะว่าจอตรงเนี้ย มัน มันจะเป็นสติกเกอร์ข้างหลังมันจะไม่เป็นสีดำ มันเป็นสีเดียวกับตัว ตัวเครื่องเคสนะครับ มันก็เลยทำให้ดูจอเนี่ยเล็ก แต่ตัวเนี้ยเวลา เวลาปิดนะครับ เวลาเครื่องดับอยู่เนี่ย นะครับ เวลาจอมืดๆอย่างเงี้ย มันจะ มันจะเห็นเหมือนกับว่าจอมันเต็ม นะครับ โอเค เดี๋ยวลองทดลอง shutdown นะครับ นี่ shutdown ปิดปุ๊บ yes shutdown นะครับ goodbye เท่านี้นะครับ ใช้ง่าย เปิดปุ๊บ เล่นเกมได้ปั๊บ ติดทุกเกมที่แถมมาให้นะครับ อ่า ยังคงมี สอง micro เอส ดี card อยู่นะครับ ไว้ใส่ โอ เอส ตัวอื่นนะครับ แบตอาจจะเล็กไปสักหน่อย นะครับ แต่ก็ก็ชาร์จเพิ่มเอานะครับ ไม่ได้ซีเรียสอะไรแบตแล้วก็แกะเปลี่ยนไม่ได้นะครับ แต่มันก็ดีกันลงกันน้ำได้ดีกว่าฝาเฝอไม่ต้องมาหายนะครับ แล้วก็ตัวใสนี่ผมไม่ค่อยมีนะ นี่น่าจะเป็นตัวแรกๆเลยมั้งที่ผมมีตัวใส เคยมีตัวไหนอยู่ตัวหนึ่งที่เป็นใสๆหว่า อ่าน่าจะเป็นรุ่น รุ่นนี้ นะครับนี่ใส อ่าอันนี้แกะแบตได้นะครับจำรุ่นไม่ได้ไม่รู้ คิว แปดสิบ อันนี้ Power Kitty นะ อ่าทำไมซื้อมาเยอะแยะมากมายเหรออ๋อเพราะว่า ก็ชอบชอบเครื่องนะครับแล้วชอบทรงชอบทดลองนะครับแล้วก็เปลี่ยนโปรแกรมนะครับแล้วก็อยากจะเป็นกูรูด้านนี้นะครับนี่ก็อายุอานามก็ไม่ใช่น้อยๆเลยนะห้าสิบแล้วนะแก่ก็แก่มาก นะครับเป็นเป็นแก่คนแก่ที่สุดนะครับในบรรดาที่บ้าเกมนะครับ บ้าแก่เกม โอเคเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีแถมเรื่อง เรื่องคุณพิธาซะหน่อยแสดงความยินดีนะครับเคยเจอกันที่ออสเตรเลียครั้งหนึ่ง แต่ว่าบอกว่า วันนี้ได้ข่าวคุณเทพสุทิน นะครับเทพจริงๆแกแกเป็นคนแรกเลยที่คิดเหมือนผมนะครับโอเคมีสายเข้าเดี๋ยวขอรับโทรศัพท์ก่อนสวัสดีครับ